ผมโจธันเดอร์ขอแนะนำ Over Top Up ผู้ให้บริการเติมเกมราคาถูก ไอ ดี โตช้า stamina ไม่พอใช้ ก็ใช้เงินแก้ปัญหาสิครับ ร้านนี้ไว้ใจได้มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คน จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย มีผู้ใช้งานยาวนานกว่า ห้า ปี มีเว็บไซต์เป็นของตัวเอง สามารถเติมเงินผ่านเว็บไซต์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมกับ Over Top Up ถูกกว่าซื้อเองในเกม เก็บเงินส่วนต่างไว้กินข้าวหรือเติมจนกว่ามันจะเทพ เห็นใครโพสต์อวดหน้าเฟซอย่าไปยอมมันนะครับ คิดจะใช้เงินแก้ปัญหาโปรด search หา Over Top Up สวัสดีครับ ผมโจโจธันเดอร์และนี่คือช่องเล่นเกมที่ผมอยากจะทำอะไรก็ได้ที่ผมอยากทำ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงดูไลฟ์ของ Honkai Star Rail patch สองจุดเจ็ด กันไปแล้วนะครับ ผมกล้าพูดเลยว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะน้ำตาเล็ดกันแล้วใช่ไหมครับ ผมนี่คนหนึ่งแหละครับ แม่งเอ้ยจะเอาเพชรมาจากไหนวะ คือเอาจริงๆไอ้ แพทช์ สองจุดเจ็ด เนี่ยมันยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะ เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่า Sunday จะมาพร้อมกับ Tingyun เนาะ แต่ตัว rerun เนี่ยเรายังไม่รู้ชัดเจนจาก Official นะครับว่ามันจะเป็นตัวอะไรกันแน่ แล้วเขาก็ประกาศเลยครับว่าเป็น Jing Yuan ที่มาพร้อมกับ Sunday นะครับ แล้วก็เป็น Firefly ที่มาพร้อมกับ Tingyun ห้าดาว มึงขายโหดมากหมี มึงจะให้กูหายใจไหมเนี่ยเก็บไตไว้ให้กูใช้เถอะ อ๋อตัว Sunday เป็นตัว summon ใช่ไหมงั้นเราก็ให้ Jing Yuan มาไงก็ Jing Yuan เป็นตัว summon อ๋อคุณจะเล่นทีมเบรกกับ Tingyun ใช่ไหมอ๋อ Tingyun ก็นี่ไงเล่นคู่กับ Firefly เนี่ยมาคู่กันเลยเปิดพร้อมกันสองตัวไอ้เอ้ยความเป็นจริงแล้วมนุษย์อย่างเราเนี่ยมันเปิดได้แค่ทีละตัว เอาการันตีไม่หลุด rate ได้ได้แต่ยากๆเลย โดยเฉพาะไอ้พวกสมองลิงอย่างผมนะครับ โอ้ยคิดหัวแตกเลยเอาไงดีวะกู ผมก็เลยแบบได้นั่งคิดทบทวนแล้วก็เออได้คำตอบมาพอสมควรแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะเอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับว่าเราควรจะวางแผนการเปิดกาชาของตู้ สองจุดเจ็ด นี้ยังไงดี แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ผมขอออกตัวไว้ก่อนว่าสิ่งที่ผมกำลังจะพูดต่อไปนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับ คุณสามารถเห็นต่างได้และคุณสามารถเปิดตัวละครที่คุณชอบได้ครับ ผมเหมือนเดิมครับ ขอสนับสนุนทุกความชอบของคุณ และถ้าเกิดว่ามีส่วนไหนที่ผมคิดผิดหรือเข้าใจอะไรผิด พวกคุณสามารถบอกแก้ไขให้กับผมได้นะครับ ผมก็จะอ่านด้วยเหมือนกัน โอเคครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยครับ กับตัวละครตัวแรกพี่ Sunday ครับ ตัวละคร Sunday นะครับจะเข้ามาในฐานะตัวละครผ่านประสานธาตุจิตภาพนะครับเป็นตัว buff crit rate crit damage นะครับให้กับเพื่อนร่วมทีมที่มี summon เป็นหลักครับ โดยจุดเด่นของพี่ Sunday นะครับนอกจากจะเป็นเรื่อง buff แล้วเนี่ยยังสามารถเร่ง turn summon ได้ด้วยครับ ตัวละครตัวไหนที่มี summon อย่างเช่น Jing Yuan โทปาสหลิงชานะครับถ้าเกิดว่าเราเร่ง turn ตัวละครตัวนั้นเนี่ย summon ของเขาก็จะมาต่อท้ายตัวละครที่เราเร่งทันที ตัวนี้ก็จะมีข้อเสียอยู่นะครับว่าไอ้พวก buff crit rate crit damage เนี่ยถ้าเกิดว่าตัวละครตัวนั้นมันไม่ใช่ตัวที่มี summon นะครับ buff เหล่านี้จะได้น้อยลงครับ ซึ่งผมก็เลยอยากจะแก้ไขข้อมูลที่ผมเคยพูดไว้ในคลิปที่แล้วนะครับว่าเออถ้าอย่างน้อยไม่ได้เล่น summon เนี่ยเอาพี่ Sunday มาช่วย buff ก่อนก็ได้ ปรากฏว่ามันไม่คุ้มกันครับ ตัวพี่ Sunday เนี่ยเหมาะที่จะเอาไว้เล่นกับ summon เท่านั้นจริง ๆ และนอกจากนี้นะครับการเร่ง turn ของพี่ Sunday เนี่ยยังไม่สามารถเร่งผ่านประสานด้วยกันเองได้นะครับและปัจจุบันนะครับตัวละครที่เหมาะจะเล่นกับพี่ Sunday เนี่ยก็จะมีแค่ สาม ตัวเท่านั้นครับที่มี summon ก็จะมี Jing Yuan นะครับที่เป็น main DPS มีโทปัสที่เป็น sub DPS แล้วก็มีหลิงชาที่เป็นตัว sustain ครับ ตัวละครตัวนี้เลยเหมาะกับคนที่มีทั้ง สาม ตัวนี้อยู่แล้ว หรือว่าเป็นคนที่ชอบพี่แกตั้งแต่เนื้อเรื่องแล้วนะครับ หรือถ้าใครที่อาจจะไม่มีครบทั้ง สาม ตัวเนี่ยอย่างน้อยๆก็ขอมี Jing Yuan ก็ดีครับ เป็นตัว main DPS ให้ โดยการเล่น Jing Yuan เป็น main หลักนะครับก็อาจจะสามารถเอา Sunday เนี่ยไปช่วย buff ร่วมกันกับสปาร์เคิลได้ครับแต่ในกรณีอื่นๆที่ไม่ใช่ สาม ตัวนี้แล้วอยากจะเอาพี่ Sunday ไป buff เนี่ยผมว่ามันไม่คุ้มกันครับเก็บเพชรไว้เปิดตัวอื่นดีกว่า แต่อย่างน้อยนะครับพี่ Sunday ก็ถือว่าเป็นตัวที่มี potential ด้านอนาคตเนี่ยค่อนข้างไกลเลยครับ เพราะว่าในอนาคตเนี่ยเราเก็งกันไว้ว่าทีม summon อาจจะมาเป็น meta ในอนาคตครับ ถ้าใครที่ไม่ได้มีทั้ง สาม ตัวนี้นะครับ Jing Yuan โทปาหลิงชาเนี่ยแต่อยากเปิดพี่ Sunday ไว้เก็งอนาคตเนี่ยก็ทำได้เช่นกันครับ แต่ก็เสี่ยงหน่อยนะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมี Jing Yuan โทปาหลิงชา สาม ตัวนี้นะครับ เอาพี่ Sunday มาเสียบเข้าไปเป็นตัวที่ สี่ เนี่ย คุณก็จะได้ starter pack ทีม summon ครบเซตเลยครับ ต่อมานะครับ ตัวละคร สองจุดเจ็ด ครึ่งแรกที่ rerun มาพร้อมกับพี่ Sunday ก็คือนายพล Jing Yuan ครับ ตัวละคร Jing Yuan นะครับจะเป็นตัวละครผ่านปัญญาธาตุสายฟ้าที่มาใน patch แรก ๆ เลยนะครับที่มี mechanic สุดแปลกก็คือมีตัว Lightning Lord เนี่ยเป็นตัว summon โผล่มาโยนหอกสายฟ้าลงพื้นนะครับโคตรแรง แต่ในสมัยนี้นะครับตัวละคร Jing Yuan เนี่ยก็ถือว่าตก tier meta เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยเหตุผลที่เขาตก meta เนี่ยเป็นเพราะว่า Lightning Lord ของ Jing Yuan นะครับมันจะต้องใช้ skill หรือ ultimate ของ Jing Yuan ครับให้เก็บสะสม hit ให้ Lightning Lord ครบ สิบ ฮิตครับ โดยกว่าจะครบ สิบ ฮิตนะครับ Jing Yuan เนี่ยต้องออก turn ค่อนข้างเยอะแล้วก็กินแต้ม skill ค่อนข้างมากครับและในปัจจุบันนะครับมันก็เป็น patch แห่งการประหยัดแต้มครับใครออก turn ได้เยอะกินแต้มได้น้อยโจมตีได้เยอะเนี่ยจะได้เปรียบกว่า ซึ่ง Jing Yuan ไม่ใช่ตัวละครแบบนั้นครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ Lightning Lord ที่ปักหอกลงมาที่เป็น damage หลักของ Jing Yuan เนี่ยเขา random damage ครับ ด้วยความที่เป็นผ่านปัญญานะครับ Lightning Lord ของ Jing Yuan เนี่ยจะโจมตีโดนศัตรูทุกตัวครับ แต่มันจะมีฮิตใหญ่อยู่ฮิตหนึ่งที่จะโดนแรงกว่าตัวอื่นๆครับ ถ้าเกิดว่าบอสมีตัวเดียวก็คงไม่มีปัญหาอะไรครับ แต่ว่าถ้าตัวละครบอสนั้นมีลูกน้องด้วยแล้วก็เราไม่รู้เลยว่าฮิตหลักใหญ่ๆที่เป็น damage หลักของเรานั้นมันจะไปตกที่ตัวกี้ตัวไหน ด้วยความที่ control damage ไม่ค่อยได้นะครับ เราก็เลยไม่ค่อยนิยมเล่นกัน และมันก็ตก tier กันไปตามกาลเวลา นอกจากนี้ธาตุสายฟ้านะครับเราก็มีพี่เมย์อยู่แล้วนะครับที่ค่อนข้างแรง แถมทีม DoT เนี่ยก็ยังมีคาฟกาเป็นตัวแทนของธาตุสายฟ้าด้วยนะครับ มันก็เลยทำให้บทบาทของนายพล Jing Yuan นั้นลดทอนไปครับ แต่ด้วยการมาเยือนของพี่ Sunday นะครับก็อาจจะทำให้นายพล Jing Yuan เนี่ยมีบทบาทหน้าที่ในการเล่นมากยิ่งขึ้นครับ เพราะว่า summon อย่าง Lightning Lord นะครับจะมี damage ที่ค่อนข้างสูงมาก ข้อเสียมันเนี่ยคือช้า แต่ถ้าเกิดว่าพี่ Sunday เราสามารถ control turn ของมันได้นะครับ มันก็ทำให้ออกเร็วขึ้น มันจะทำให้ทำ damage ได้เยอะขึ้นครับ ซึ่งพี่ Sunday นะครับก็เป็นตัวละคร buff ที่สามารถให้ค่า cri rate และ cri damage ได้ค่อนข้างสูงครับ นั่นจะทำให้ Lightning Rod ของ Jing Yuan นะครับโจมตีได้แรงขึ้นกว่าเดิมไปอีกครับ ส่วนในเรื่องของการเปิด อี หนึ่ง อี สอง นะครับผมมองว่าถ้าคุณมี Jing Yuan อยู่แล้วเนี่ยเอาเพชรไปเปิดพี่ Sunday ก่อนครับ เพราะว่าถ้าคุณมี Jing Yuan อยู่แล้วนะครับการเอาเพชรไปเปิดพี่ Sunday เนี่ยมันจะแกร่งยิ่งกว่าการเปิด อี หนึ่ง หรือ อี สอง อีก แต่ถ้าสมมติว่าคุณไม่มีเพชรเปิดพี่ Sunday เลย แล้วยังไม่มี Jing Yuan และจะเปิดเอา Jing Yuan ตัวเดียว อันนี้ส่วนตัวนะครับผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ ถ้าคุณอยากเล่น Jing Yuan และคุณรักพี่ Jing Yuan จริงๆนะครับ ไปเอา Sunday มาให้ได้ก่อนครับ แล้วมาเปิดพี่ Jing Yuan ทีหลังมันจะคุ้มค่ากว่ามากครับ เพราะว่าความคิดของผมนะครับสหายผมคิดว่าถ้าคุณเปิดได้ Sunday เนี่ยแล้วไม่ได้ Jing Yuan นะ Sunday ยังมี potential กับ patch ในอนาคตอีกมากครับ แต่ Jing Yuan ของเราถ้าคุณเปิดมาได้แล้วไม่มีพี่ Sunday เนี่ยการไปเล่นกับตัวอื่นในอนาคตเนี่ยผมคิดว่าอาจจะลำบากกว่าครับ ยกเว้นว่าคุณจะรักพี่ Jing Yuan จนสุดหัวใจจริงๆครับก็เต็มที่ ต่อมาจะเป็นตัวละคร สองจุดเจ็ด ครึ่งหลังนะครับ Tingyun ห้า ดาวนะครับ ตัวละครผ่านลบล้างธาตุไฟ ที่เกิดมาเพื่อที่จะเล่นในทีมเบรกเท่านั้นนะครับ และชัดเจนมากๆว่าจะมาแทน เอ็ม ซี ประสานแน่ๆ เพราะว่ามันดีกว่าทุกๆด้าน โดย Tingyun ห้า ดาวนะครับจะสามารถเพิ่มเอฟเฟกต์ทำลายล้างให้กับเพื่อนร่วมทีมได้นะครับ โจมตีหมู่เป็นธาตุไฟได้ แล้วก็มี ultimate ในการลดเกราะแบบไม่สนธาตุศัตรูครับ ทุกอย่างถูกทำขึ้นมาเพื่อเบรกธาตุไฟโดยเฉพาะ แต่ความเด็ดของแกเนี่ยไม่ใช่เรื่องของ skill หรือ ultimate ครับ แต่เป็น skill passive ติดตัวครับ โดย passive ของนางนะครับจะทำให้เราเกิด super break ได้โดยที่นางแค่ยืนอยู่เฉยๆครับไม่ต้องใช้ท่าไม้ตายเหมือนกับ เอ็ม ซี ประสาน และการยืนอยู่เฉยๆของนางนะครับจะทำให้หลอด toughness ของศัตรูเนี่ยมีอยู่ สอง หลอด ซึ่งมันจะทำให้ศัตรูเนี่ยสามารถติด stun ได้แม้ว่าเกราะเบรกจะยังไม่แตกครับ หรือพูดง่ายๆแบบลิงๆเลยก็คือติด super break ง่ายขึ้นนะเพราะว่าปัญหาของการเล่น เอ็ม ซี ประสานนะครับเราจะต้องโจมตีศัตรูให้เบรกก่อน แล้วก็ต้องเก็บแต้มพลังงานให้ใช้ ulti นะครับถึงจะโจมตี super break ได้ แต่การมี Tingyun นะครับตัวเดียวยืนอยู่เฉยๆนะครับคุณจะได้เบรกแล้วเบรกอีกแล้วก็ super break เกิดขึ้นได้แบบง่ายๆครับยิ่งถ้าใครมี Firefly อี สอง นะผมบอกเลยว่าบินไม่ได้ลง ถ้าเกิดว่าคุณตั้งใจจะเปิด Tingyun นะครับคุณควรเป็นคนที่เล่นทีมเบรกเป็นพื้นฐานครับคุณควรจะมีตัวละคร damage หลักไม่ boost heal Firefly ก็แรปป้าอยู่ในทีมอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เล่น สาม ตัวนี้อยู่แล้วเนี่ยการเปิดเอา Tingyun มาเนี่ยมันไม่ค่อยคุ้มครับเพราะว่า Tingyun นะครับเอาไว้เล่นกับทีมเบรกล้วนๆครับไม่สามารถ buff เร่ง turn gen แต้มอะไรได้เลยครับทุก skill ของนางนะครับมีผลดีต่อทีมเบรกครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีทั้ง boost heal มี Firefly มีแรปป้าแล้วก็อยากจะเปลี่ยนจาก เอ็ม ซี ประสานมาเป็น Tingyun เนี่ยก็โอเคเลยครับมันจะช่วย boost damage ของทีมเบรกได้อย่างดีเยี่ยม กับคนอีกประเภทหนึ่งนะครับที่ควรจะเปิด Tingyun ก็คือ คนที่อยากจะซื้อประกันอุบัติเหตุในอนาคตนะครับคือเอาจริงๆประเด็นเนี้ยผมลืมคิดเลย ถ้าเกิดว่าคลิปก่อนหน้านี้ผมไม่อ่านไปเจอคอมเมนต์ของสหายท่านหนึ่งนะครับก็ต้องขอบคุณเขาด้วย สิ่งที่เราน่ากังวลที่สุดก็คือการที่ เอ็ม ซี ผ่านความทรงจำที่กำลังจะมาใหม่ในอนาคตนะครับ มันอาจจะเป็น key man สำหรับทีม summon ในอนาคตครับ และถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเล่น meta ทีม summon ในอนาคต แล้วคุณมีทีมเบรกอยู่แล้วที่ต้องใช้ เอ็ม ซี ประสานเนี่ย คุณจะต้องแยก เอ็ม ซี ประสานใช้งาน สอง ทีมครับ และถ้าคุณเล่นคอนเทนต์ที่มันจะต้องลง สอง ทีม คุณจะใช้ เอ็ม ซี ประสานกับ สอง ทีมไม่ได้ครับ ในกรณีแบบนี้นะครับ Tingyun จะกลายเป็นประกันอุบัติเหตุให้กับคุณทันทีครับ ถ้าสมมุติว่า เอ็ม ซี ความทรงจำเนี่ย มันเป็น key man ของฝั่ง summon เราก็ยังมี Tingyun นะครับที่จะมาเป็น key man ในการเล่นทีมเบรกแทนครับ แต่ถ้าคุณไม่กลัวอุบัติเหตุหรือไม่ได้เล่นทีมเบรกอยู่แล้วเนี่ย อันนี้ก็ข้ามได้เลยครับผม อย่างที่บอกนะครับ อนาคตยังมาไม่ถึงหลักฐานยังไม่มีนะครับ ทั้งหมดเป็นแค่การคิดไปเองล้วนๆ แต่ถ้ากลัวก็ซื้อประกันอุบัติเหตุไว้ได้นะครับ ต่อมาเป็นตัวสุดท้ายนะครับกับ แพทช์ สองจุดเจ็ด ครึ่งหลังนะครับ ตัว rerun อย่าง Firefly Firefly นะครับจะเป็นตัว ดี พี เอส ที่มาพร้อมกับ path ทำลายล้างธาตุไฟครับ เป็นตัวละครที่ใช้เล่นกับทีมเบรกโดยเฉพาะเรื่องความเก่งกาจของน้องเฮนชินนะครับ กาลเวลาก็ได้พิสูจน์เรียบร้อยแล้วว่าน้องนั้นเป็นตัว top tier มาอย่างยาวนานนะครับ เป็น meta ในปัจจุบัน ถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้เล่นใหม่และยังไม่มีตัว ดี พี เอส ดีๆ ไว้ใช้งานหรือเอาไว้ผ่านคอนเทนต์นะครับ ยังไงผมก็ขอแนะนำ Firefly เลยครับ เพราะว่า Firefly นะครับเป็นตัวละคร ดี พี เอส หลักที่ค่อนข้างจะปั้นง่ายครับ เพราะว่า แอล ซี เนี่ยก็ไม่ได้ใช้ แอล ซี ประจำตัวก็อยู่รอดได้ แถมตัวละคร key man เนี่ยยังเป็น เอ็ม ซี หลักนะครับ แค่เล่นเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็ได้ เอ็ม ซี หลักมาใช้แล้ว และพอมี เอ็ม ซี หลักมาช่วยทำ super break นะครับ damage ของน้องเนี่ยขึ้นหลักแสนแทบจะทุกฮิตเลยครับ ต่อให้เป็น อี ศูนย์ หรือไม่ต้องมีประจำตัวไว้ใช้ ยิ่งถ้าคุณมีตัวละคร buff สุดโหดอย่างหลวนเมย์อยู่แล้วนะครับ คุณสามารถเริ่มต้นสร้างทีมเบรกได้ตั้งแต่น้องตู้นี้เลยครับ หรือถ้าใครที่เป็นคนที่มีตัวละคร Firefly อยู่ใน ไอ ดี อยู่แล้วนะครับ และจะถามว่าเปิด อี หนึ่ง อี สอง ดีไหม ผมค่อนข้างแนะนำเลยครับว่ามันเจ๋งมาก แต่อันนี้คุณก็อาจจะต้องไปดูด้วยนะครับว่าคุณอาจจะเปิด Tingyun ด้วยหรือไม่ เพราะว่า อี หนึ่ง ของน้อง Firefly นะครับจะสามารถตีเจาะเกราะศัตรูได้แรงขึ้นนะครับ แล้วก็ตอนใช้ skill โจมตีตอนแปลงร่างเนี่ยน้องจะไม่ใช้แต้ม skill ในการโจมตีครับ นั่นหมายความว่าถ้าคุณจะไม่เปิด Tingyun นะครับ เอ็ม ซี ประสานเนี่ยมันจะต้องใช้แต้ม skill ในการ gen พลังงานเพื่อใช้ ulti ทำ super break ครับ และปัญหาในการที่ Firefly กับ เอ็ม ซี ประสานจะแย่งแต้มพลังงานกันใช้เนี่ยมันจะหมดไปเลยครับถ้าเกิดว่าได้น้อง อี หนึ่ง ถ้าคุณไม่ได้อยากจะได้ Tingyun อยู่แล้วนะครับก็มาเอาน้อง Firefly อี หนึ่ง ได้นะครับทีมเบรกของคุณก็จะอัปเกรดไปอีกระดับหนึ่งหรือถ้าใครดวงดีมีงบหรือว่า อี หนึ่ง อยู่แล้วอยากจะไป อี สอง เนี่ยอันนี้ผมก็ยิ่งแนะนำเลยครับเพราะว่า Firefly อี สอง นะครับถ้าเกิดว่าคุณสามารถใช้ skill โจมตีตอนแปลงร่างเนี่ยใส่ศัตรูแล้วศัตรูตายหรือติดเบรกนะครับ Firefly จะได้ออก turn อีกรอบครับ และโดยปกติของทีมเบรกนะครับใน สี่ ตัวละครเนี่ยส่วนใหญ่นะครับคนที่ฆ่าหรือเบรกศัตรูได้จะเป็น Firefly ครับ เพราะฉะนั้นบินรัวๆแน่นอนครับ เอาละครับ ต่อไปนี้ก็จะเป็นคำถามวัดใจแล้วนะครับว่าพี่ครับพี่ครับแล้วถ้าเปิดได้แค่ตัวเดียว จะเปิดตัวไหนดีครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมคิดเยอะมาก เพราะมันเป็นเรื่องของผมด้วยเหมือนกันไงผมก็ต้องเปิดนะเพชรผมก็ไม่พอ ก็หมีมันวางตู้มันอย่างนี้ มันจะขูดเลือดขูดเนื้อเอายกเซตเลยนี่ยังไม่นับเมืองใหม่ด้วยนะ เมืองใหม่เนี่ยยังมีแบบ สิบสอง วีรชนที่มันเอามาจาก Honkai Impact Third ด้วยนะ สหายบางคนเนี่ยถึงกับต้องคอมเมนต์นะครับว่าคนเรามันก็มีอวัยวะเยอะเนาะขายสักข้างหนึ่งก็คงไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย อ่ะถ้าเปิดได้ตัวเดียวจะเปิดตัวอะไรดี อันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ สหายถ้าสหายเห็นต่างหรือว่ามีความต้องการมีการปักธงของตัวเองอยู่แล้ว ก็เอาตามที่สหายเห็นสมควรได้เลยนะครับอันดับหนึ่งนะครับ ผมให้เลยถ้าคุณเปิดได้แค่ตัวเดียวนะ แล้วคุณยังไม่มีผมแนะนำ Firefly ครับ ถ้าคุณยังไม่มี ดี พี เอส ดีๆ เอาไว้ใช้งานนะครับ เปิด Firefly เถอะครับ ปั้นได้เล่นแค่เนื้อเรื่องก็มี เอ็ม ซี ประสานแล้ว แถมในตู้เดียวกันเนี่ยยังมี สี่ ดาวมาช่วยนะครับ มีลุงกาลเกอร์นะครับ กว่าจะได้ Firefly เนี่ย น่าจะได้ลุงกาลเกอร์ติดไม้ติดมือมาได้สักตัว สอง ตัวนะครับ ก็เอามาเล่นร่วมกันได้ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่เหลือนะครับ ก็ตามจิตศรัทธาได้เลยครับว่าอยากจะใช้ตัวไหนแค่มี เอ็ม ซี ประสานลุงกาลเกอร์ Firefly แค่ สาม ตัวนี้ก็เล่นได้แล้วครับถ้ามีหลวนเมย์ด้วยก็จะยิ่งดีเข้าไปใหญ่ ผ่านคอนเทนต์ได้สบายๆครับ ไม่จำเป็นต้องเป็น อี หนึ่ง ครับ เป็น อี ศูนย์ ไม่ต้องมี แอล ซี ก็เอาอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าใครมีน้องอยู่แล้วนะครับ แล้วไม่ลำบากมากจนเกินไปเนี่ยผมก็ขอแนะนำให้เอา อี หนึ่ง ด้วยก็ดีครับ เพราะว่า อี หนึ่ง เนี่ยจะทำให้การใช้แต้ม skill เนี่ยหายไปเยอะมากนะครับ จะได้เอาแต้ม skill เนี่ยไปให้ เอ็ม ซี ประสานใช้ gen แต้ม skill แล้วก็กด ulti เพื่อทำ super break ครับ แต่ส่วนของ อี สอง เนี่ยมันเก่งจริงไหมมันเก่งจริงครับ แต่ว่าผมมองว่าเป็นเรื่องของการเกินความจำเป็นครับ เพราะว่าส่วนตัวของผมนะครับผมเล่น Firefly อี ศูนย์ ไม่มี แอล ซี ใช้นะครับ ผมก็ผ่านได้ทุกคอนเทนต์ได้อย่างสบายๆ เพราะงั้นผมมองว่า อี หนึ่ง เนี่ยจำเป็นกว่า แต่ถ้าได้ อี สอง อันเนี้ยติด God tier เลยครับ อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองนะครับว่าอยากจะเอาตัวเดิมไปสุด หรือจะเก็บเพชรไว้เฉลี่ยเอาทีมอื่นๆด้วยนะครับ ต่อมานะครับเป็นอันดับ สอง ที่ผมให้นะครับก็คือ Tingyun ห้า ดาวครับ ถ้าคุณเป็น main ทีมเบรกอยู่แล้วนะครับ คุณเลือก Tingyun ได้เลยครับ อัปเกรดจากตัวละคร เอ็ม ซี ประสานเนี่ยค่อนข้างมากเลยล่ะ มันจะทำให้ทีมเบรกของคุณนะครับโจมตีได้แรงขึ้น damage สูงขึ้นสบายขึ้นเก่งขึ้นไปได้ไกลขึ้น แล้วก็ประหยัดพลังงานได้มากขึ้นนะครับ ส่วนอีกเหตุผลหนึ่งที่ผมจัดให้ Tingyun อยู่ในอันดับสองเนี่ยเป็นเป็นเพราะว่าผมห่วงเรื่อง เอ็ม ซี ความทรงจำในอนาคตครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่า เอ็ม ซี ความทรงจำมันต้องใช้และ เอ็ม ซี ประสานก็ต้องใช้เนี่ยเราจะต้องแยกทีมกันนะครับเลือกได้แค่ทีมเดียว เพราะงั้นการเอา Tingyun ห้า ดาวมากันเป็นประกันอุบัติเหตุเอาไว้ก่อนเนี่ยมันก็จะปลอดภัยระดับหนึ่งครับ ยกเว้นว่าคุณไม่ได้เล่นทีมเบรกใน ไอ ดี เลยคุณข้ามไปเลยครับสู่อันดับที่ สาม ผมให้เป็น Sunday ครับผม ถึงแม้ว่าตอนนี้นะครับประโยชน์ในการใช้งาน Sunday เนี่ยมันอาจจะยังไม่กว้างมากนักนะครับ เพราะว่าเล่นได้แค่กับ Jing Yuan โทปาสหลิงชา จะเอาไป buff ตัวละครตัวอื่นที่ไม่มี summon เนี่ยก็ได้ประสิทธิภาพไม่เต็มที่นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมี Jing Yuan โทปาสหลิงชาอยู่ใน ไอ ดี อยู่แล้วนะครับ แล้วก็อยากจะเปิด Sunday มาเล่นกับ สาม ตัวนี้ อันนี้ก็ make sense ครับ คุณจะได้ starter pack ทีม summon เอามาใช้งานขำๆไปก่อน แต่ในปัจจุบันนะครับมันอาจจะยังไม่โอเวอร์เท่าตอนที่ตัวละครทีม summon เนี่ยมันมาครบแล้วนะ มันก็เลยเป็นการเลือกเปิดเพื่อปูทางไปสู่อนาคตมากกว่าครับ เพื่อที่ไม่ให้เสียใจภายหลังนะครับว่าทีม summon มาเก่งแล้วกูน่าจะเปิดพี่ Sunday ไว้นะครับก็เปิดไว้ตั้งแต่ตอนนี้เลย แต่ถึงอย่างนั้นนะครับมันก็มีความเสี่ยงอยู่ครับเพราะว่าอนาคตเนี่ยเราไม่รู้ว่าตัว summon เนี่ยมันจะเก่งจริงไหมมันจะขึ้น meta หรือเปล่า ถ้าเทียบกับทีมอื่นที่มีอยู่ตอนนี้มันจะอยู่ระดับเดียวกันสูงกว่าหรือต่ำกว่ายังไงนะครับ ก็เป็นเรื่องของอนาคตนะครับ เราต้องให้คุกกี้ทำนายกัน ถ้าเจ้าเสื้อเจ้าก็เปิดโลดเดอร์ส่วนตัวสุดท้ายนะครับ อันดับที่ สี่ ผมให้เป็น Jing Yuan ครับ อันดับสุดท้ายเลย เพราะว่าเป็นตัวละคร patch เก่านะครับ ถ้าเปิดได้แค่ตัวเดียวแล้วไม่มีพี่ Sunday เนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำให้เปิด Jing Yuan เลยครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีพี่ Sunday แล้วนะครับ ก็อืมก็ได้แหละ ที่ผมคิดอย่างนั้นนะครับ ก็เพราะว่าเออผมลองคิด mechanic การเล่นแบบเล่นจริงเลยนะกับ Jing Yuan ผมลองคิดเป็น step step แบบนี้นะครับ Lightning Lord เนี่ยมันจะแรงก็ต่อเมื่อเราเก็บฮิตครบ สิบ ฮิตใช่ไหมครับ แล้วถ้าเกิดว่า Lightning Lord เนี่ยเพิ่งโจมตีลงไปหมาดๆเมื่อกี้ มันก็จะนับฮิตใหม่เป็น หนึ่ง แล้วพอ Sunday เร่ง turn Jing Yuan นะครับ Jing Yuan ได้ออก turn ก่อน ก็จะใช้ skill หนึ่งครั้งก็เพิ่มเป็น สองฮิต แล้ว Lightning Lord ก็จะปักธงลงไปเป็น สามฮิต แล้วก็วน loop อย่างนี้เหรอ แล้วเราจะได้ปักทีละ สามฮิตเท่านั้นเหรอ ยกเว้นว่า turn ไหนมี ulti ก็อาจจะเพิ่มขึ้นมาอีก สาม เป็น หกฮิต หรือเอาแบบ perfect case เลยนะ ก็ต้องมี Sparkle ที่มาช่วยเร่ง turn กับ gen แต้ม skill ผมได้ลำดับ turn แบบนี้ครับ Lightning Lord โจมตีไปแล้วนับหนึ่งใหม่ใช่ไหม Jing Yuan ต้องเร็วที่สุดครับ ใช้ skill ไปก่อน หนึ่ง แต้ม เพิ่ม สอง hit Sparkle เร่ง turn หนึ่ง แต้ม ได้ Jing Yuan มาโจมตี skill อีก หนึ่ง แต้ม ได้เพิ่มอีก สอง hit พอมาถึงคิว Sunday Sunday เร่ง turn Jing Yuan Jing Yuan ใช้ skill โจมตี หนึ่ง แต้ม ได้อีก สอง hit แล้ว Jing Yuan ก็ใช้ skill ultimate เพราะว่าใช้ skill ไป สาม turn เพิ่มได้อีก สาม hit Lightning Lord ถึงจะโจมตีครบ สิบ hit และ หนึ่ง turn จะต้องใช้แต้ม skill ห้า แต้มต่อ turn อันนี้คือ perfect case ที่ห้ามหลุดเลยนะ แล้วเราจะต้องทำ speed ของ Jing Yuan ให้เร็วสุด แล้วพอ Sparkle เร่ง turn มา มันก็ต้องเร่งแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมแล้วมันก็ต้องเร็วกว่า Sunday แล้ว Jing Yuan เนี่ยก็ต้องมีฟื้นฟูพลังงานที่จะทำให้ต้องมี ultimate ใช้ในรอบสุดท้ายของ turn ด้วย แล้ว Sparkle ก็ต้องมีฟื้นฟูพลังงานที่จะใช้ ulti gen แต้มให้ทีมทุกๆ turn ด้วย ไม่งั้นไม่พอใช้ อันนี้คือ perfect case ที่ผมลองคิดขำๆในหัว แต่ว่าถูกผิดยังไงไม่รู้ เพราะว่าเรายังไม่มีพี่ Sunday มาทดลองใช้ ผมแค่มโนขึ้นมาเฉยๆ ในทางทฤษฎีแล้วมันเป็นไปได้แล้วมันเก่งด้วย แต่ในทางปฏิบัติผมมองว่ามันยากมากครับ ผมก็เลยจัด Jing Yuan ไว้เป็นอันดับที่ สี่ ซึ่งถ้าคุณถามผมนะครับว่าในเคส สองจุดเจ็ด นี้ผมจะเลือกเปิดตัวอะไร ผมบอกเลยนะว่าผมอยากได้ทุกตัว Firefly ผมก็อยากได้ อี หนึ่ง มาก พี่ Sunday ผมก็อยากได้ เพราะผมอยากจะลองรับ meta summon ในอนาคต Tingyun ผมก็อยากได้ เพราะว่าผมกลัวอุบัติเหตุ แต่ถ้าเกิดว่าเพชรผมเปิดได้ตัวเดียวและดวงผมไม่ดีจริงๆเนี่ยผมน่าจะเลือกเปิด Tingyun ครับ ก็ Firefly ของผมนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะ ส่วนพี่ Sunday เนี่ยอยากได้แค่ไหนแต่เพชรไม่น่าทันแล้วครับ เพราะว่าผมเพิ่งเปิดพี่เมย์ไปสุดตัว ส่วนท่านเฮอร์ท่ากับเจอาเกลียเนี่ยผมยังคิดอยู่ว่าผมจะเปิดดีไหม เดี๋ยวอาจจะต้องขอดู skill ก่อนนะครับว่าทำอะไรได้บ้าง แต่เอาจริงๆผมก็เป็นติ่ง สิบสาม วีรชนของ Honkai Impact Third นะครับ เจอาเกลียเนี่ยเข้าตาผมมาก และผมก็เป็นคนที่เชื่อเรื่องการกลับชาติมาเกิดของเกมฮงไกซะด้วย ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้โอ้โหรู้ตัวอีกทีผมปาเข้าไปเกือบยี่สิบนาทีเลยเหรอเอาสุดท้ายนี้นะครับถ้าคุณมีตัวที่ชอบคุณเปิดได้เลยนะสิ่งที่มันอยู่ในคลิปนี้นะครับเป็นเพียงแค่ความคิดส่วนตัวของผมล้วนๆคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้เปิดตามใจของคุณทำให้ตัวเองมีความสุขครับแล้วการเล่นเกมของคุณจะดีขึ้นและสำหรับใครที่ผ่านเข้ามานะครับผมขอรบกวนคุณสักเล็กน้อยนะครับผมถ้ารู้จักช่องผมครั้งแรก รบกวนกดไลค์ให้กับช่องผมหน่อยนะ กด Subscribe ให้ช่องผมด้วย และถ้าจะให้ดี กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆของผมอีกในอนาคตนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวไปฟาร์มเพชรเปิดพี่เมย์ต่อให้มันครบก่อนนะครับยังไม่ได้ อี สอง เลยเนี่ย ขอให้ทุกคนได้ตัวกาชาที่อยากได้กันทุกคนนะครับและเล่นเกมให้มีความสุขครับ So long and good night ครับผม